ก็ไม่สิลูก ไม่ใช่อะไรในไม่ไม่ไม่ไปสิ มันจะไม่เป็นสมุทัยไปเองอืม มันจะไม่มีผู้ติดผู้หลุดอะไรไปเองไอ้ผู้ติดผู้หลุดนี่จะเป็นสังสารวัฏอยู่นะตัวผู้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 อะไรเนี่ย สังสารวัฏปุถุชนสังสารวัฏอริยะอะไร อย่ามัวแต่ไม่ใช่อะไรลูก เออ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับใช่ไม่ใช่เนี่ยอย่ามัวแต่ไปหลงใช่ไม่ใช่อะไร ไม่ใช่ทั้งใช่ไม่ใช่ไปด้วยกันดี มันไม่ใช่อะไรในใช่อะไรในไม่ใช่อะไร อืม แล้วมันจะไม่เป็นตุเป็นตาหรอกบรรลุไม่บรรลุบรรลุไม่บรรลุถึงไม่ถึงถึงไม่ถึงเป็นตุเป็นตา มันจะไม่เป็นตุเป็นตาหรอกบรรลุไม่บรรลุบรรลุไม่บรรลุ ถึงไม่ถึงถึงไม่ถึง หลงไม่หลงหลงไม่หลงนิพพานไม่นิพพานนิพพานไม่นิพพานมันจะไม่เป็นตุเป็นตาหรอก บรรลุอย่างนั้นบรรลุอย่างนี้ไม่บรรลุไม่อย่างนั้นไม่บรรลุอย่างนี้เป็นตุเป็นตานั่นน่ะ มัวแต่อะไรกับอะไรอยู่นั่นน่ะก็หลงไปเรื่อย ไม่ใช่อะไรในไม่ไม่ไม่ไปสิทุกอย่างลูก ไม่ก็ไม่ใช่อะไรในไม่ไม่ไม่ไปเลยลูก อย่ามัวแต่อะไรในไม่ไม่ไม่ อย่ามัวแต่อะไรในไม่ไม่ไม่สิลูกสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ สิ่งที่มันไม่ใช่อะไรในไม่ในไม่ไม่ลูกอย่างนี้ มีอะไรไปคอยไม่มีอะไรไปคอยไม่ไม่มีอะไรไปไม่ เป็นหัวหลักหัวตอไม่ได้เนี่ยเป็นอะไรในนิ่งพออะไรในนิ่งในเฉยเนี่ยมันจะเป็นตอไม้เลยนะหัวหลักหัวตอเสร็จแล้วหมาก็มาฉี่ใส่ ตัวผู้ซะตอเสียตอเลยอ่ะ รู้จักหมาน้อยไปแล้ว เออเนาะ เอออะไรอะไรนิ่งๆอ่ะดีสวมรอยดีเลยมาเกาะซ้อนเกาะซ้อนเกาะซ้อนไอ้ตัวนิ่งนั่นแหละ ไอ้ตัวแช่นิ่งแช่เฉยโอ้โห เสี่ยงเลยมึงเดี๋ยวนะ หมามาฉี่ใส่หลายตัวมากเลย
Chó nó sẽ đến nó đái vào
อะไรก็มาเกาะมาเกาะมาเกาะเรื่อยพวกนั้นพวกนี้มาเกาะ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  เกาะต่อ อุปโลกใช้ธาตุใช้ขันธ์มากเกินไปอุปโลกใช้จิตใช้รู้ใช้เห็นในการทำงานมากเกินไปก็เลยกวัดแกว่งเคว้งคว้างพอกวัดแกว่งเคว้งคว้างก็รู้สึกหวาดหวั่นพรั่นพรึงก็หาหลักเกาะหาหลักจับเอ้ย ก็ยังตัวอุปโลกเหมือนเดิม
Ấn Độ cái dạng như thế.
อืม สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ ไปด้วยกันที่ทุกอย่างโลก
Đi mọi thứ
มันจะได้ล้างตัวอุปโลก
rửa đi cái dạng
ล้างตัวนิ่งให้ล้างตัวหวั่นไหวให้
cái chịu
ตัวที่นิ่งอยู่ก็ยังตัว
tĩnh lặng nó vẫn còn là
ตัวที่ไปเคว้งคว้างกวัดแกว่งหวั่นไหวมันก็ตัวตัวอะไรตัวตัณหาตัณหา
cái tôi, cái gì tôi
ตัณหาชนิดไป
tham ái theo tính chất
กับตัณหาชนิดตันอยู่กับที่
tắc nghẽn ở một chỗ,
ตัณหาชนิดจนตอกนะ นิ่งในนิ่งนิ่งในนิ่งนิ่งนิ่งเขาเรียกตัณหาชนิดจนตรอกแต่ก็ยังตัณหาอยู่
trong cái tính chất
ตัณหาในตัวมันเองอยู่แต่มันไม่ใช่ตัณหาชนิดไป
vẫn còn là là cái tham ái tính chất đi,
อืม ตัณหาชนิดอยู่เขาเรียกตัณหาชนิดจนตรอก
trong tính tham ái tính chất đóng
อืม มันตกผลึก
đóng băng.
เต็มที่หน่อยสิไม่เกี่ยวกับไม่เต็มที่หน่อยเอออย่าไปอยู่แค่ไม่แบบนิ่งแบบเฉย
Không được tĩnh lặng cho kiểu
อืม ไม่เกี่ยวกับไม่เต็มที่หน่อย อย่าไปอยู่แค่ไม่แบบนิ่งแบบเฉยอะไร ไม่แบบนิ่งแบบเฉยมันก็แบบแช่ เฉินจิ้ง ทุกอย่างนี่พร้อมกันเลยลูกเออ ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ดิสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ดิ
Liên quan với không,
ขนาดไม่ยังไม่เกี่ยวกับไม่เลยไม่เหลือหรอกตัดไม่ตัดนั่นน่ะ ฝึกเอาปฏิบัติเอามันก็ได้ลูกได้สังสารวัฏภูมิ
Lấy thì cũng được con được cõi luân hồi.
ไม่ได้นิพพานหรอก
Không được niết bàn đâu.
นิพพานไม่มีให้ได้
Bàn không có
นะหรือไม่ได้
hay là không được
ปฏิบัติเอามันก็ได้สิ่งนี้สิ่งนั้นลูกได้สังสารวัฏภูมิ
được cõi luân hồi.
แต่ไม่ได้นิพพานหรอกนิพพานน่ะไม่มีให้ได้ไม่ได้
Không được, không được.
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปสิ
Không hay không không
ไม่ใช่การจะไปคอยติดคอยหลุดอะไร
nó không phải là sự đi cố dính, sự đi cố thoát.
ไม่ใช่อะไรในเกี่ยวในไม่เกี่ยวไปสิ
Liên quan
ไม่ใช่อะไรจะไปคอยละไปคอยไม่ละอะไร
không từ bỏ.
อย่าให้มันเป็นตัณหาปรุงแต่งมรรค
Tham ái
นะจบตรงๆจบตัวจบเองตรงๆอย่ามัวแต่ตัณหาปรุงแต่งตัวปฏิบัติอย่ามัวแต่ตัณหาปรุงแต่งวิถี
kết thúc thẳng cái kết thúc thẳng. Cái ái thêu dệt phương pháp.
แล้วก็อย่ามัวแต่ตัณหาเป็นผู้เสวยผลของตัวปฏิบัติ
Của cái thực hành.
ตัณหาผู้สร้างตัณหาผู้เสวยผล
Tham ái người thọ quả.
มัวแต่อะไรในอะไรมัวแต่อะไรในอะไรนะตัณหาผู้สร้างตัณหาผู้เสวยผล
Ái người hưởng quả.
ปฏิบัติก็มัวแต่อะไรในอะไรเข้าไปในตัวปฏิบัติในการปฏิบัติ
Thực hành trong sự thực hành.
มีผลตามมาก็มีแต่อะไรในผลอะไรในผล
Cái gì trong quả.
มัวแต่อะไรในผล
Cái gì trong
ตัณหาเป็นผู้สร้างตัณหาเป็นผู้เสวยผล
ái là người hưởng quả.
อย่ามัวแต่ไม่ไม่ไม่สิ สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่หรอก
Với không
มันไม่ใช่มันไม่ใช่อะไรในไม่ในไม่ไม่อะไร
không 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 cái gì.
ตัวปฏิบัติเนี่ยมันก็เสพติดนะเนาะ
Nó giống như
ของเสพติดสิ่งเสพติด เสพติด
nó là cái thứ nghiện ngập, nó là cái thứ nghiện.
เดี๋ยวก็แวะแช่เดี๋ยวก็แวะแช่เดี๋ยวก็แวะแช่แวะแช่
Chìm ghé và chìm.
วิปัสสนูกิเลสเนี่ย
Thiền Vipassana thì là
มันไม่ใช่ตรง ที่ติดลมหายใจเข้าออกนะ
không phải là nó dính vào chỗ hơi thở ra vào mà nó dính vào
แต่มันติดตรง ตัวรู้ลมหายใจเข้าออกมันติด ตรงตัวรู้
nó dính vào cái biết hơi thở vào ra, nó dính vào cái biết hơi thở vào ra.
มันติดตรงตัว รู้ลมหายใจเข้า ออก นะวิปัสสนูกิเลสก็ติดตัวรู้
Đấy gọi là thiền Vipassana phiền não,
นั่นเอง ติดตัวกำหนดรู้นั่นเอง
cái biết chính là dính cái
สติก็ ในตัวรู้นั่นแหละมันก็ ติดทั้งสติติดทั้งตัวรู้นั่นแหละ
niệm cũng chính là cái biết, dính cái biết
เรียกว่าวิปัสสนูกิเลส
gọi là thiền Vipassana.
ส่วนที่ไปติดลม หายใจเข้าออก
Cái phần mà đi dính vào cái hơi thở
นั้นเรียกว่าวิปัสสนา
đấy gọi là
วิปัสสนา
Vipassana.
มันยิ่งกว่าวิปัสสนู
Nó dày nó hơn cả là thiền Vipassana,
มันหนา
nó dày,
ไปติดหาอะไรลมเข้าลม ออก
quái gì vào trong cái hơi thở ra vào.
ลมหายใจเข้าออกที่มันไปติดลมหายใจเข้าออกเนี่ยไม่ใช่วิปัสสนูกิเลส
Ở cái hơi thở ra vào không phải là thiền Vipassana.
วิปัสสนู กิเลสนั่นก็ติดตัวรู้ลมหายใจเข้าออกนั่นแหละ
Cái thiền Vipassana nó chính là dính vào cái
ติดตัวรู้เอง นั่นแหละ อืม มันไม่ได้ตัดนี่มันไปติดน่ะ ติดตัวเจริญน่ะ
cái quan sát nó không tắt vào cái
เรียกว่าวิปัสสนูกิเลสตัวนี้เรียกว่าสติก็ได้ติดตัวรู้เนี่ย
gọi là định không được, dính cái
รู้นี่รู้รู้นี่รู้
biết
ถึงจะรู้นิ่งในรู้ก็ยังเป็นวิปัสสนูกิเลสอยู่เลย
là Vipassana
ติดที่เรียกว่าติดสติติดสมาธิเนี่ย
chính thành định.
เรียกว่าวิปัสสนูกิเลส
Thiền
ส่วนที่ไปติด ลมหายใจเข้าออกบ้างไปติดรูปคามบ้างเรียกว่าวิปัสสนา
cái phần gọi là
ยิ่งกว่าวิปัสสนู
hơn cả là Vipassana.
สมุทัยแต่ละแง่แต่ละ มุม
Nhân khổ mỗi một góc, mỗi một
ไม่เป็นปริศนาสำหรับท่าน สมุทัยแต่ละแง่แต่ละมุมไม่ไม่เป็นปริศนาสำหรับท่าน
nhân khổ trong mỗi một góc, mỗi một cái có thể
สะท้อนให้ฟังได้หมด
đầy nấc người ta ta có thể phản chiếu được ngay lập tức.
รู้ไหมว่าติดตัวรู้เนี่ยเป็นเป็นเป็นวิปัสสนูชนิดหนึ่งติดตัวกำหนดรู้เนี่ย
Thiền Vipassana tính cái xác định biết.
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่เนี่ยมันจะไม่เกี่ยวทั้งรู้ไม่รู้ไปด้วยกัน
Biết cả không biết cùng nhau.
นั่นแหละมันจะ ตัดไปเลย
Cắt luôn.
มันจะล้างตัวกำหนดไป เลย
Sẽ rửa cái xác định.
ก็กรรมไงตัวกำหนดก็กรรมไง
Cái xác định ấy nó là cái nắm giữ.
พอไปเจริญก็เนี่ยกรรมซ้อนธรรมพอไปเจริญมันก็กรรมซ้อน ขันธ์
Nghiệp chồng pháp. Nếu mà đi phát triển
พอไปปฏิบัติไปเจริญมันก็กรรมซ้อนขันธ์กรรมซ้อนขันธ์กรรมซ้อนธรรม
quẩn nghiệp chồng pháp.
อยู่นั่น ไอ้ตัวไปพิจารณานี่ก็ยิ่งหนาใหญ่เลย
Càng dày ự.
ยิ่งหนาก็ไปกันใหญ่เลย ทีนี้ตัวพิจารณา
Càng dày cái mà đi
เข้าสู่ตัณหาปรุงแต่ง ทิฏฐิเลยทีนี้
nhập vào cái tham ái xây dựng tư tưởng lên rồi.
เป็นพิษแล้วเป็นพิษอีกนั่น
Đã là độc rồi thì lại là độc tiếp rồi.
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปด้วยกันทุก
Những không liên quan với không
สิ่งทุกอย่าง
mọi
ไม่มีเส้นแบ่ง หมดยากหมดง่ายหมด
có giải phân,
ยากหมดง่ายหมดยากหมดง่าย
không có không có không có
จบตัวผู้ ปฏิบัติ จบตัวผู้เจริญ
cái người thực hành, kết thúc cái người phát triển,
จบตัวผู้บำเพ็ญ
cái
จบตัวผู้ทำกิจ
kết thúc cái thực hành tâm.
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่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 เกี่ยวกับ
Những không liên quan với không không không, không liên quan với không không không.
ไม่ไม่ไม่ จบตัวผู้ไปคอย ไม่จบ
Kết thúc cái
ตัวผู้ไปคอยไม่ไม่
người đi cố không không.
จบตัวผู้บำเพ็ญ จบตัวผู้
Kết thúc cái người tu tập,
ปฏิบัติจบ ตัวผู้ไปทำกิจ
kết thúc cái người hành.
ไม่ใช่ไปทำกิจให้ จบ
Không phải là làm tâm cho nó
จบตัวทำกิจเองนั่นแหละ
chính cái làm tâm.
วิปัสสนาวิปัสสนาวิปัสสนูในพวกเดียวกัน
Thiền Vipassana, thiền Vipassana thì cũng đều
ตัณหาเข้าไปเจริญทั้ง นั้นโมหะ
tham ái đều là tham ái
ตัณหาอุปาทานเข้าไปเจริญนั้นเลย
vào thực hành.
พวกเดียวกัน หมดเลย
Tham ái ảo tưởng đều đi vào giải quyết, đều là một nhóm, cái nhóm Vipassana, Vipassanu hay là Vipassana gì đấy thì cũng đều là một nhóm, cái nhóm tham ái người
พวกวิปัสส นูพวกวิปัสสนาพวกวิปัสสนานี่พวกเดียวกันหมด ตัณหาผู้ สร้างภพ ตัณหาผู้สร้างชาติ ตัณหาผู้เจริญ
tham ái người tạo cõi, tham ái người phát triển, tham ái người thực hành.
ตัณหาผู้ปฏิบัติ และตัณหาเป็นผู้ เสวย ผล
Và tham ái là người hưởng quả.
นิพพานเนี่ยมันไม่มีนะทั้งไม่มี
Niết bàn nó không có cả không cả không không.
ไม่เนี่ย อืม นิพพานเนี่ยไม่มี นะทั้งกรรมฐานวิปัสสนา
Niết bàn nó không có
เนี่ย
cả thiền định cả thiền Vipassana.
นิพพานเนี่ยไม่มีหรอก ทั้งติดทั้งหลุดเนี่ย
Niết bàn nó không có cả dính cả thoát, nó không có đâu nhé.
ไม่มีนะ อืม มีติดมีหลุดก็ เพราะมันมีตัณหา
Có dính có thoát là bởi vì có tham ái là người tạo ra.
เป็นผู้สร้าง ทั้งนั้นเลย ตัณหาคอยติด ตัณหาคอยหลุดตัณหาคอยสร้าง
Tham ái cố có, tham ái cố
ตัณหาคอยเสวยผล
tham ái cố tạo, tham ái cố hưởng quả, tham ái cố phải, tham ái cố không phải,
ตัณหาคอยไหม้ตัณหา คอยไม่ไหม้ ตัณหาคอยเกี่ยว ตัณหาคอยไม่
tham ái cố liên quan, tham ái cố không liên quan, tham ái cố phải, tham ái cố không phải.
เกี่ยวตัณหา คอยใช่ตัณหา ไปคอยไม่ใช่ นิพพานนะไม่มี นะ
Niết bàn nó không có đâu,
ใช่ไม่ใช่ เกี่ยวไม่เกี่ยว
phải không phải,
ไม่ไม่ไม่
liên quan không liên quan, không không không,
ละไม่ละวาง ไม่วาง
bỏ không bỏ, không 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 buông không buông, nó không có
ปล่อยไม่ปล่อย ไม่มีนะนิพพานนะไม่มีนะ
Niết bàn nó không có đâu.
ทิ้งไม่ทิ้งงด ไม่งด
Bỏ không bỏ, ngưng không ngưng,
ไม่มีนะ
không có đâu nhé.
หลุดไม่หลุด พ้นไม่พ้น
Giải thoát không
ไม่มี นะนิพพาน
thoát không thoát, không có nhé, niết bàn.
ที่มันมีเพราะมันมีแต่ ตัณหาปรุงแต่งทิฏฐิให้มันมี
Có là bởi vì có tham ái tư tưởng thì mới có.
ตัณหาเป็นผู้ เจริญตัณหาเป็น
Tham ái là người phát triển, tham ái là người tạo ra, tham ái là người hưởng quả tiếp tục.
ผู้สร้างและ ตัณหาเป็นผู้เสวยผลต่อไป อีก นิพพานเนี่ยไม่มี นะทั้งอริยะทั้งปุถุชนเนี่ย
Niết bàn nó không có thánh cả người thế tục.
อืมอืม นิพพานเนี่ยไม่มีแม้กระทั่งนิพพานเอง
Cả chính niết bàn.
นิพพานเนี่ยไม่มีแม้กระทั่งไม่มีเอง
Ngay cả chính không
นั่นแหละมันก็เลยไม่เกี่ยวกับอนิจจังไม่เกี่ยวกับทุกขังไม่เกี่ยวกับอนัตตา
Khổ liên quan với
ไม่เกี่ยวกับรูปลักษณะสภาวะ ก็เพราะว่ามันยังไปหลงเกี่ยวหลงไม่เกี่ยวกันอยู่ไงท่านก็เลยต้องมาล้างให้ไงสิ่งที่มันไม่ใช่อะไรในเกี่ยวไม่เกี่ยว
Trong liên quan
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองท่านก็เลยต้องมาล้างให้ทั้งเกี่ยวไม่เกี่ยว
rửa cho không liên
ก็เพราะมันมัวแต่ไปหลงเกี่ยวหลงไม่เกี่ยวกันอยู่ไง
không liên quan
มันมัวแต่ไปหลงใช่หลงไม่ใช่กันอยู่ไง
phải
ท่านก็เลยต้องมาล้างให้ไงสิ่งที่มันไม่เกี่ยวก็ใช่ไม่ใช่
quan với phải không phải
สิ่งที่มันไม่ใช่อะไรในใช่อะไรในไม่ใช่อะไร
trong không phải.
ท่านก็เลยต้องมาล้างให้ทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวทั้งใช่ทั้งไม่ใช่
Quan cả phải cả
ก็มันไปหลงใช่ไม่ใช่กันอยู่
phải không
ไปหลงเกี่ยวไม่เกี่ยวกันอยู่
còn đi ảo tưởng liên
มันไปหลงไม่หลงไม่ไหม้กันอยู่อย่างนั้นท่านก็เลยต้องมาล้างให้ไง
thế mà ta
ทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้
không cả không không
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้
với không
อืม สิ่งที่มันไม่ใช่อะไรในไหม้ในไม่ไหม้อะไร
trong không không cái
ก็เพราะมันยังไปหลงยึดหลงไม่ยึดกันอยู่แล้วท่านก็เลยก็ต้องมาล้างให้
vì thế mà ta phải rửa
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับยึดไม่ยึดเนี่ย
với tính
สิ่งที่มันไม่ใช่อะไรในยึดอะไรในไม่ยึดอะไร ไม่เกี่ยวกับไม่ไปเลยเงี้ยมันจะไปล้างตัวตะบะให้หมดตัวตะแบกตะบะตะแบกที่มันทรงตะบะอันนี้แหละ มันจะไปล้างตัวนี้ให้เลยตัวทรงตะบะทรงตะแบกตะบะอะไรเนี่ย ทรงสมาธิทรงสติทรงเบกขาเนี่ยมันวิปัสสนูกิเลสทั้งหมดแหละ ตะบองตะบะเนี่ยมันก็วิปัสสนูกิเลสทั้งนั้นแหละ เอาก็โมหะทั้งนั้นแหละเอางี้ดีกว่าเนาะ ไม่เกี่ยวกับไหม้กันไปเลยไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้ไปเลยมันก็สลายเลยสลายกันไปเรื่อยๆเลย ทั้งหมู่ทุกเหล่าสลาย ตัวแช่ตัวทรงตัวตั้งรับ ตัวอยู่กับที่ ตัวนี้นิ่งตัวนี้เฉยมันจะคลายออกหมดเลย ตัวตั้งรับตัวคอยทรงตัวอยู่กับที่ตัณหาชนิดตันอยู่กับที่ อุปทานชนิดตันอยู่กับที่ ไม่เกี่ยวกับทิ้งไม่ทิ้งไปเลยไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้ไปเลย ไม่ใช่อะไรในเกี่ยวไม่เกี่ยวไปเลยมันจะล้างตัวทรงลึกให้ตัวทรงตบะทรงทั้งนั้นแหละมันเป็น ภพภูมิทั้งนั้น ไม่ใช่อะไรในเกี่ยวไม่เกี่ยวมันไปเรื่อยๆ เพราะมันไปปรับไปสู่ประโยคไหนส่วนมากก็จะไปซ่องอยู่ในประโยคนั้นอีกเออ มันเป็นวิบากของตบะ ของติดสติติดสมาธิ ติดฌาน ติดตัวรู้ติดตัวกำหนดรู้ติดตัวเบขา ติดตัวนิ่งติดตัวเฉย เป็นกรรมนุสัยชนิดหนึ่ง ไม่ใช่อะไรในเกี่ยวไม่เกี่ยวไปเลย ไม่ก็ไม่เกี่ยวก็ไม่ไม่ไม่ไปเลย แต่ไม่ใช่อะไรในเกี่ยวไม่เกี่ยวไปเลยมันก็ทิ้งทั้งเกี่ยวทิ้งทั้งไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวทิ้งตัวไม่เกี่ยวเอง ไม่เกี่ยวก็ไม่เอาตัวไม่เกี่ยวเอง ไม่เกี่ยวทิ้งตัวไม่เกี่ยวเอง มันเขาจะรวมอยู่เรื่อยตะบะตะแบกจะรวมเขาจะรวมเขาจะรวมเขาจะทรงทรง ดังนั้นก็เลยต้องช่วยกันนิดนึง คลายทิ้งคลาย จากไม่เอาตัวไม่เอาเอง สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับเอาไม่เอา ถอยจากไหม้ไม่ไหม้มันเต็มที่หน่อยอย่าไปอยู่แค่ไหม้ไม่ไหม้ถอยถอยจากไหม้ไม่ไหม้อีกอืม สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับถอยไม่ถอย สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับเอาไม่เอาอีกมันจะได้หมดตัวหมดเองหมดตัวหมดเองหมดตัวกำหนดนั่นแหละ ตาม ทรงอยู่หมดตัวกำหนดหมดตัวทรง ไม่เอาต้องไม่เอาเองไม่เองจากไม่เอาต้องไม่เอาเองไม่เอง สภาวะมันก็จะไม่ใช่การเอาในสภาวะไปด้วย ถ้าเล็ดลงมาก็ติดลิดอีก เดี๋ยวก็ เยอะนะพวกล่อพวกยั่วเยอะ อธิษฐานกันตั้งแต่โน้นเลยเริ่มบวชใหม่ๆอุ้ย กันไว้เลยเพราะ กลัว